โอ้ปีนั้นครูไม่ใหญ่ไปปี2527ตอนอายุ40ปี ไปนั่งที่บุโรบุโด แล้วอยู่ๆก็ นึกลำพึงหนึ่ง มองไปนั่ง เขาถ่ายภาพแล้วก็นึก สักวันถ้าเรามีกำลังเนี่ยเราอยากจะมาฟื้นฟูพุทธศาสนาที่นี่จังเลย เพราะว่าก่อนขึ้นมาได้ไปดูวิหาร ที่ประดิษฐานพุทธรูปแบบนั่งห้อยเท้าอ่ะ ถ้าใครไปนครปฐมจะนึก จะเห็นพุทธรูปอยู่องค์นั่งห้อยเท้าหน้าพระเจดีย์นะจ๊ะ องค์ใหญ่ แต่ได้กลิ่นแอมโมเนียในนั้นเต็มไปหมดเลย สลดใจนะว่านี่ดินแดนพุทธเก่า แล้วก็ ครูใหญ่รักพระพุทธเจ้ามาก พระรักที่ท่านสอนเรา ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีให้กับเราและสอนเรา ให้ทำตามอย่างท่านด้วยและอยากให้เราเป็นอย่างท่าน ก็มีความคิดนะตอนนั้นอายุ40สักวันเราถ้ามีกำลังนะ จะไปฟื้นฟูตรงนั้นแต่ก็ไม่ทราบว่าจะทำได้แค่ไหนนะ เอ๊ะแต่มันแปลกตรงนี้สิ คือเมื่อปีพุทธศักราช2027 2027มีที่ปรึกษาพุทธศาสนา สองท่าน ไหนอ่านดูสิจ๊ะ แปลกดี แปลกแปลกแปลก แปลกแปลกมากๆ แปลกแปลก เอาคร่าวๆพรุ่งนี้จะได้มาอ่าน ปีพ.ศ. 2027ปลาย รัชสมัยพระเจ้าประวิชยะ ที่5แห่งราชวงศ์มัชฌาปหิตะ พุทธศาสนาเสื่อมโทรมลง ไม่มีแม้แต่พระสงฆ์ แล้วก็มี ศาสนาอื่นความเชื่ออื่นเข้ามา อย่างราชสำนัก ทำให้ พระราชา เปลี่ยน ความเชื่อ แต่ที่ปรึกษาฝ่ายพระพุทธศาสนาของพระราชสำนักที่เรียกว่าปุชังคะสองท่าน คือท่าน สัปโดปาลอนและนายเข่งคอง <laughs> นายเข่งคอง สัปโดปาลอนไม่เห็นด้วยสองท่านที่ปรึกษาพระพุทธศาสนาของพระราชสำนักฝ่ายพุทธศาสนาไม่เห็นด้วย และไม่ยอมรับ ความเชื่อใหม่ จึงได้กราบทูลว่าอีก500ปีข้างหน้า นับจากนี้2027พระพุทธศาสนาจะกลับมาดินแดนนี้อีกครั้งหนึ่งโอ้ โอ้ มันบังเอิญยังไงไม่รู้นะ แปลกดีเหมือนกัน นึกแล้วแปลกแปลก แปลกจังเลย แปลกจังเลยพอบอกลบคูณหาร แปลกแปลกแปลก อ่ะ
มันแปลกดีนะ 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 มันแปลกดีนะ
ไม่ใช่เราบังเอิญพอดีอ่ะ <laughs> เขาก็ สกุลพัชรีนะ จะวิไลกับคุณแฟต สองก็หาบดีผู้มีบุญใจบุญ ก็นิมนต์ไปนะ ปกติครูไม่ใหญ่ไม่ชอบไปไหน เที่ยวไม่ค่อยเป็นนะตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆเที่ยวไม่ค่อยเป็น กูได้ไปเที่ยวไหน เพราะว่ามันก็มีแต่คนสัตว์สิ่งของนะ ตึกรามันช่องต้นไม้ ก็ดูในภาพ มันก็เหมือนไงที่ไปจริงๆก็งั้นๆน่ะ แต่ ตอนนั้นยังไงก็ไม่ทราบนะ อ่ะไปก็ไป โอ้พอไปก็เลยเกิดความคิดคำนึงขึ้นมา ในวัย40หนุ่ม รอบแรก ก็จะมาเป็นจิวแปะธง เท่าทารก ตอนนั้นก็ ไป ก็นึก ทีนี้พอมานึกมาในวัยนี้มันต้องทำให้เป็นจริงให้ได้แล้วแหละ นี่ เพราะว่าดูสิกัลยาณมิตรพันณรงค์ชัยประภา ถ้าเริ่มต้นมาก่อนมา34 ปีที่แล้ว โดยเฉพาะตอนอายุท่าน28 31 ปีที่ผ่านมา เห็นไหมจ๊ะท่านเอาเงินเดือนของผู้บริหารทั้งหมด ไปสร้างวัด แต่ว่าขาดพระเท่านั้นแหละ แล้วในอินโดนีเซียเนี่ยโดยเฉพาะเกาะชวาเนี่ย2 ใน 3เป็นชาวพุทธนะ ของเกาะหนึ่งนี่อย่าลืมประเทศนี้234 ล้านคนเกาะนี้ก็อย่างน้อยก็70 ล้านแล้ว นี่ ก็ อยากจะชวนพุทธบุตร ทั่วโลกเลยนะ เราควรจะไปฟื้นฟูกันที่นั่น ให้สิ่งดีๆหวนคืนมา เพราะคำ เล่าลือเนี่ยยังเล่าสืบต่อกันมากระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ย สักวันหนึ่งพระพุทธศาสนาจะกลับไป ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะว่า ครูไม่อยากจะคิดคำหนึ่งเป็นความคิดคำหนึ่งของ พระมหาเถระหลายๆรูปแล้วก็ไปอยู่กันตรงนั้นก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อปี 13ดูเหมือนถ้าข้อมูลถูกต้องนะสมเด็จสังฆราช องค์ปัจจุบันเนี่ยทรงเสด็จไปที่นั่นก่อน แล้วก็ไปเริ่มต้นปักหลักพุทธศาสนา เผยแผ่ที่นั่น ก็เป็นนิมิตที่ดี แต่ครูไม่อยากได้ไปทีหลังมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาไปก็ไปไม่เคยคิดจะไปเที่ยวไหน ไปไกลๆปกติไปก็โน่นเชียงใหม่ ก็ไปอยู่บนเขา ไปนั่งหลับตาชวนหมู่ก็นั่งหลับตาเพราะชอบเหมือนกัน มันสบายอากาศดีเนี่ย จนคุณยายตามกลับมาที่อากาศลงมา เดี๋ยวเอาแวบไปอะไรอย่างเงี้ย คุณยายท่านก็เฝ้าวัด เพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อ อริพันธ์พาไปเที่ยวต่างประเทศ มารู้ตอนครูไม่ใหญ่อายุ62 ปี น้อย มันปิดซะสนิทเลย เพิ่งรู้ท่านสวิสท่านก็ไปมาแล้ว อิตาลีหลายๆประเทศไปมาหมด ก็เอ๊ะ จริงแล้วไม่เคยได้ข่าวเลยเนี่ย เขาปิดสนิทมาเลยเนี่ย20 กว่าปี ปิดสนิทเลยไปหลายประเทศ แม้คุณยายท่านละสังขารแล้วยังไม่รู้เลยครูผู้ใหญ่เลย เพิ่งรู้ว่าไม่กี่วันนี่เอง แล้วเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วก็ มี ผู้มีบุญท่านหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมา ท่านเล่าให้ฟังเจอคุณยายที่ วัดช้างให้ ปากใต้ คุณยายท่านไม่เคยไปไหนนะท่านอยู่ที่วัด ท่านก็เล่าให้ฟังเพราะดูสังเกตสีหน้าครูผู้ใหญ่ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ คือเกรงว่าคงไปจำผิดคนมั้งแต่ครูผู้ใหญ่ก็ไม่ตอบแล้วก็ ทำท่าทางแล้วก็ชะงักอย่างเงี้ย เพราะไม่เคยเห็นคุณยายไปไหนน่ะ ท่านก็พยายามเล่าให้ฟังนะเจอจริงๆนั่นคุณยายก็มาทักมาจับเนื้อจับตัวทักทายสนิทสนมอย่างดีเลย อาการนี้ไม่ใช่ยายมั้ง ยายท่านจะเฉยๆสงบเงียบเรียบง่าย โอ้อีกไม่กี่อาทิตย์ท่านเอารูปถ่ายรูปขนาดนี้เนี่ยมาให้ดูนี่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 ล้นจอเลย นั่งคู่กันบนเครื่อง จริงๆนั่นแหละ ไปภาคใต้มาแล้วอ๋อ ไม่อาลีพันนะอาลีพัน ไม่มารู้ว่าตอนอายุ60 กว่าเนี่ย ถึงไหนแล้วนี่ว่าจะไม่พูดอะไรมากมายพวกนี้ชวนคุย ก็เพราะบอกว่าเหงาก็เลยคุยไม่ให้เหงาไงล่ะ